สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวใหม่ล่าสุดของจักรวาล ดี ซี หลังจากที่เราเนี่ยนะครับผมทำ Venomverse จบไปเมื่อวานใช่ปะคืนเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีการปล่อยของเด็ดของดีของ ดี ซี ออกมาเลยนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าอีกไม่นานเนี่ยนะครับผมหนัง Justice League อ่ะจะมีเวอร์ชัน Snyder Cut ออกมาถูกปะแล้วเมื่อคืนเนี่ยนะครับผมมันก็ได้มีงานแบบ Justice League Con นะเป็นแบบงานที่แฟนๆจัดให้ Snyder ได้มีโอกาสมาพูดอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าในปีนี้ Comic Con มันงดไง Snyder นะครับผมก็ได้เปิดเผย Superman ชุดดำให้กับเราได้ดูเป็นครั้งแรกเลยครับมันจะเป็นยังไงลองไปดูคลิปนี้กันเลยครับผม
Assuming you're Alfred.
I'm looking over there.
เป็นยังไงกันบ้างนะครับไอ้เหี้ยแม่งโคตรเท่ โดยหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยมันใช้เทคนิคอะไรกันนะครับ โดยอันเนี้ยนะครับผมเราต้องบอกกันก่อนว่าในตอนแรกอะตัวของชไนเดอร์ก่อนที่จะออกจากโปรเจกต์ Justice League เนี่ยนะครับผมแล้วตัวของจอสวีดอนเข้ามาทำแทนถูกไหมแต่ในแบบ original จริงๆแล้วว่าตัวของชไนเดอร์เนี่ยต้องการให้ Superman นะครับผมใส่ชุดดำตั้งแต่แรกแล้วครับแต่ด้วยเหตุที่ว่าสตูดิโอเนี่ยไม่ยอมนะครับผมเขาก็เลยแบบเออเดี๋ยวจะโน้มน้าวสตูดิโอให้ได้แล้ววะ ก็ต้องถ่าย Superman แบบใส่ชุดสีไปก่อน แต่เขาอาจจะจูน tone down โทนอะไรมา ให้มันแบบว่าพร้อมปรับเป็นชุดดำอยู่แล้วนะครับผมคือมาถึงถ้าสตูดิโอโอเคเมื่อไหร่ปุ๊บปรับได้ทันทีเลยอะไรแบบนี้คือเตรียมการเอาไว้แล้วนะครับ เรื่องนี้ก็เลยทำได้ไม่ยากนักเท่าไหร่นะครับผมแล้วบอกเลยว่าทำออกมาแล้วก็เนียนสวยมากๆเลยนะเรียกได้ว่าโคตรเท่เลยสำหรับ Superman ชุดดำของเรา โดยสาเหตุที่ชุดดำเนี่ยจริงๆมันก็ควรเป็นชุดดำอยู่แล้วแหละจะเป็นชุดสีน้ำเงินแดงมันก็คงจะแปลกๆถูกป่ะแบบที่เราได้ดูกันในหนัง เพราะว่าในหนัง Batman v Superman นะครับผมในตอนจบเนี่ย Doomsday นะครับได้สู้กับ Superman และตัวของ Superman เนี่ยก็ถูกแทงเป็นรูเลย ชุดมันก็ต้องเป็นรูด้วยดิถูกไหมแต่ทำไมชุดอันนี้ไม่เป็นรูก็เออมันทำให้แบบตรงนี้มันไม่ make sense นะครับก็เลยเออมาถึง Superman เปลี่ยนชุดเป็นชุดดำก็จะเจ๋งกว่านี้นะครับแล้วมันก็น่าจะได้ได้เห็นกันแล้วล่ะใน Snyder Cut นี้และจริงๆเนี่ยมันจะมีอีกหลายชุดเลยนะเช่นชุดนู้นชุดนี้ชุดนั้นเต็มไปหมดเลยแต่ยังไงไอ้ชุดดำมันก็ต้องเท่สุดอยู่แล้วถูกปะซึ่งเนี่ยแหละในที่สุดอุ้ยดีใจว่ะคือแบบคลิปนี้ไม่ได้จะมาอธิบายอะไรเยอะนะแต่จะบอกว่ากูดีใจมากที่ในที่สุดก็จะได้เห็น Superman ชุดดำแล้วและนอกจากนี้นะครับผมผมคิดว่ารายละเอียดอื่นๆของหนังเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามของชไนเดอร์นั่นแหละแต่อาจจะไม่ได้เป๊ะตามเวอร์ชันแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นโปรเจกต์ต่อเป็นโปรเจกต์ทำอันเดียวแล้วจบซึ่งถ้าจะทำต่อเนี่ยก็ต้องรอดูกระแสอีกทีเพราะฉะนั้นนะครับผมแซ็กชไนเดอร์เนี่ยก็อาจจะต้องตัดบางส่วนที่เขาคิดเอาไว้ในตอนแรกออกไปเพราะหนังในตอนแรกเนี่ยมีความยาวแม่งเกือบห้าชั่วโมงนะครับผมมันใส่แบบจัดเต็มมากๆเลยอันนี้ก็น่าจะต้องลดทอนออกมาหน่อยนึงแต่ก็น่าจะยาวไม่ต่างกันมากอาจจะบวกลบ สิบถึงยี่สิบ นาทีตัดอะไรที่มันเป็น Easter egg อาจจะปูทางเป็นหนังเรื่องต่อไปเกินไปเนี่ยอาจจะตัดออกไปนิดนึงนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมว่า ความยาวเนี่ยน่าจะยาวแบบสามชั่วโมงครึ่งสี่ชั่วโมงอย่างแน่นอนเลยนะครับผมแต่จะยาวกว่านั้นหรือเปล่านี้ต้องรอดูกันนะ แต่มันจะยาวกว่าหนังทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะคืออารมณ์เหมือนให้คิดภาพว่าเราดู Infinity War กับ Endgame พร้อมกันในเรื่องเดียวเอามามัดรวมกัน ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่แค่เปลี่ยนฮีโร่เป็น Justice League แล้ว Superman เป็นชุดดำและฉาก Superman สู้กับฮีโร่เนี่ยก็จะมีนานขึ้น มีรายละเอียดให้เราได้เก็บมากขึ้นนะ โอ้โห รอดูไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือสิ่งที่มันโผล่มาก่อนหน้านี้นะ อย่าลืมนะว่าไอฉากที่สตีเฟนวูฟมาบุกโลกเนี่ย ถ้าเป็นในฉบับ Snyder Cut อ่ะจะไม่ใช่สตีเฟนวูฟมาบุกโลกในแบบยุคโบราณ จะเป็นยูซาสแทนนั่นเองนะครับ โดยยูซาสเนี่ยเขาคือใคร หลายๆคนคงรู้กันอยู่แล้วยูซาสเนี่ยคือดาร์กไซด์ก่อนที่จะเป็นดาร์กไซด์นะครับ คือแบบเป็นร่างแรกอะก่อนที่จะอัปเกรดมา หลังจากที่ได้พลังโอเมก้าก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นดาร์กไซด์อะไรแบบนี้นะครับผม และนี่นะครับก็คือเรื่องราวสั้นๆในวันนี้ โอ้โห ตื่นเต้น พูดตรงๆว่าตื่นเต้นมาก คลิปนี้อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยต้องขออภัยเพราะกูตื่นเต้นจริงๆ อยากดูมากนะครับผม Justice League Snyder Cut เนี่ย Superman ชุดดำยังไงก็ต้องเจอกันแน่นอนนะครับผมใครเป็นแฟน ดี ซี ขอเสียงหน่อยคอมเมนต์ลงมาด้านล่างกระทืบไลค์คลิปนี้ไปเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของ Superman ชุดดำในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกับผมคงต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้าอีเวนต์ ดี ซี เดี๋ยวกลับมาแน่นอนในอาทิตย์นี้และบอกเลยว่าเป็นอีเวนท์ที่ทุกคนรอคอยแน่นอนนะครับผมมันเจ๋งมันมันมี Superman มีแบทแมนแล้วก็มีตัวร้ายที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับอันดับหนึ่งของ ดี ซี ในตอนนี้นิยมยิ่งกว่าดาร์กไซด์ซะอีกรอดูกันนะครับว่าจะเป็นใครวันนี้ลาละ บ๊ายบายครับ สวัสดี